ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟัง ซึ่งกำลัง ฟังการบรรยายธรรม จากศูนย์ปฏิบัติธรรมพุทธสถานอุทยานธรรมรุกขชาติ <coughs> บ้านนาคำหลวงตำบลนาข่าอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี โดยอาตมาภาพพระครูอุดรปัญญาคุณเป็นผู้บรรยาย วันนี้จะขอยกเอามงคลสามสิบแปดประการมาบรรยายเป็นมงคลข้อที่สามคือการบูชาบุคคลที่ควรบูชา การบูชานั้นมีอยู่สองอย่างคือ บูชาด้วยเครื่องสักการะมีดอกไม้เป็นต้น และบูชาด้วยปัจจัยสี่ ชื่อว่าอามิสบูชา ประการหนึ่ง บูชาด้วยปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ชื่อว่าปฏิบัติบูชานี้ประการหนึ่ง ส่วนปูชนียานังบูชาผู้ควรบูชา ผู้ควรบูชานั้นถ้ากำหนดเอาบุคคลอย่างสูงสุด ได้แก่พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระอริยสาวก ชื่อว่าปูชนียบุคคลคือบุคคลที่ควรบูชา บูชาท่านที่กล่าวมานี้แม้บูชาเล็กน้อยก็มีผลมากนำประโยชน์สุข มาให้ตลอดกาลนานเพราะเหตุที่ท่านเป็นทักขิเนยบุคคลอย่างสูงสุด ปูชนียบุคคลบุคคลที่ควรบูชากำหนดเอาอย่างต่ำได้แก่ บรรดาบรรพชิตอาจารย์และอุปัชฌาย์ เป็นปูชนียบุคคลของอันเตวาสิกเป็นต้น ภิกษุผู้แก่หรืออาวุโสกว่า ปูชนียบุคคลของพวกภิกษุใหม่ที่อ่อนกว่า บรรพชิตหรือนักบวชในพระพุทธศาสนา เป็นปูชนียบุคคลของพวกคฤหัสถ์ ส่วนบรรดาคฤหัสถ์นั้น พี่ชายพี่หญิง เป็นปูชนียบุคคลของน้องชายน้องหญิง มารดาบิดาเป็นปูชนียบุคคลของบุตรและธิดาทั้งหลาย สามีและพ่อผัวแม่ผัวเป็นปูชนียบุคคลของเหล่าหญิงสาวในสกุล การบูชาทั้งสองประการนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์มีจุดประสงค์อยู่สองประการคือ ทรงอนุเคราะห์พุทธบริษัททั้งสี่คืออุบาสกอุบาสิกาภิกษุภิกษุณีนั้นประการหนึ่ง ทรงประสงค์ให้พุทธศาสนาตั้งอยู่ยั่งยืนมั่นคงนั้นประการหนึ่ง ที่ทรงอนุเคราะห์ให้ พุทธบริษัททำการบูชาด้วยอามิสเช่น บูชาด้วยเครื่องสักการะมีดอกไม้เป็นต้นและบูชาด้วยปัจจัยสี่ ได้แก่อาหารจีวรเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค เสนาสนะที่อยู่อาศัย หรือการสร้าง มหาวิหารการสร้างมหาเจดีย์ก็ดี ทำให้ผู้ทำมีอานิสงส์ เฉพาะผู้ทำเท่านั้น ดังมีอุทาหรณ์ในการบูชาด้วยอามิสไว้มากมาย มีเรื่องของนาย สุมณมาราการ มาในมงคลทีปณีว่า ในกรุงราชคฤห์ มีนายช่างจัดดอกไม้คนหนึ่งชื่อว่านายสุมนะ เขาบำรุงพระเจ้าพิมพิสารด้วยดอกมะลิวันละแปดทนาน ในเวลาเช้าทุกๆวัน และเขาก็ได้รับพระราชทานทรัพย์วันละแปดกหาปณะจากพระเจ้าพิมพิสารทุกวันเช่นเดียวกัน วันหนึ่งนายสุมาณะถือดอกไม้เดินไปสู่ที่บำรุงพระราชา เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมทั้งหมู่ภิกษุ กำลังเที่ยวบิณฑบาตอยู่ในกรุงราชคฤห์ เกิดมีจิตเลื่อมใสคิดว่า พระราชาเมื่อไม่ได้ดอกไม้เหล่านี้จากเราจะทรงกริ้วโกรธฆ่าเราหรือจะทรงเนรเทศเราจากแว่นแคว้นก็ตามเถิด ถึงแม้พระองค์พระราชทานทรัพย์แก่เราก็พระราชทานทรัพย์พอเลี้ยงชีวิต แต่ในปัจจุบันนี้เท่านั้น ส่วนการที่เราบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะมีผลมีอานิสงส์นับไม่ได้ และย่อมนำมาซึ่งประโยชน์สุขตลอดกาลนาน แล้วเราจะบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยดอกไม้เหล่านี้ ย่อมสละชีวิตของตนอันจะเกิดจากพระราชาที่ไม่ได้ดอกไม้เช่นทุกวัน แล้วก็โปรยดอกไม้ทั้งแปดทนานถวายเป็นพุทธบูชา และเป็นที่น่าอัศจรรย์คือ ดอกไม้ที่นายสุมาณะโปรยบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ได้กลายเป็นเครื่องกำบังดอกไม้ หรือเหมือนเป็นม่านดอกไม้ให้กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือเป็นม่านกำบังทั้งด้านซ้ายด้านขวา ด้านหลังและเป็นเพดานเปิดไว้เฉพาะด้าน พระพักตร์หรือด้านหน้าเป็นช่องพอมองเห็นเสด็จเที่ยวบิณฑบาตได้เท่านั้น ขั้วดอกไม้อยู่ข้างใน ดอกอยู่ข้างนอกดอกไม้ทั้งหลายไม่แตก ไม่ร่วง ลอยไปและหยุดอยู่ในขณะที่พระองค์ประทับยืน พวกชาวเมืองแตกตื่นเพราะเห็นเป็นอัศจรรย์ ส่วนนายสุมนมารการบูชาชมเชยถวายบังคมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วถือ กระเช้าเปล่ากลับไปยังเรือนของตน ถูกภรรยาถามว่าดอกไม้อยู่ที่ไหน จึงตอบภรรยาว่าดอกไม้ฉันเอาบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ภรรยาถามต่อไปว่าท่านจะทำอย่างไรแด่พระราชาเล่า นายสุมนมารการกล่าวว่า พระราชาจะฆ่าหรือจะเนรเทศเราจากแว่นแคว้นก็ตามเถิด ฉันสละชีวิตบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยดอกไม้ เช่นนี้ ส่วนภรรยาของเขาเป็นหญิงอันธพาล ไม่พลอยทำความเลื่อมใสในความอัศจรรย์นั้นเลย ด่าสามีแล้วกล่าวว่า พระราชาทั้งหลายดุร้ายกริ้วข้างเดียวย่อมทำความพินาศฉิบหายให้มากมาย เพราะฉะนั้นความพินาศ จะตกแก่ดิฉันด้วย เพราะกรรมที่ท่านทำแล้วนั่นเอง ดังนั้นภรรยาจึงได้พาลูกๆไปเข้าเฝ้าพระราชากราบทูลเรื่อง ต่างๆนั้นทั้งหมด และกราบทูลว่ากรรมที่นายสุมนมารการนั้นทำแล้ว จะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วก็ตาม กรรมนั้นทั้งหมดจงเป็นของเขาคนเดียว ขอพระองค์ทรงทราบว่าหม่อมฉันอย่าขาดจากเขาแล้ว พระเจ้าพิมพิสารทรงสดับเรื่องนั้นแล้วทรงดำริแล้วว่า แม้หญิงนี้เป็นอันธพาล ไม่ทำความเลื่อมใสให้เกิดขึ้นในคุณอันประเสริฐนี้เลย จึงได้ทำทีเป็น กริ้วโกรธแล้วตรัสว่าที่เจ้ายา เขาได้ก็นับว่าเจ้าทำดีแล้ว เราจะรู้กรรมอันควรทำแก่สามีของเจ้า แล้วทรงส่งหญิงนั้นไปแล้วจึงได้เสด็จไปสู่สำนักพระของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเร็ว พระองค์ทราบความเลื่อมใสแห่งกิจของพระราชาฝ่ายพระราชา เมื่อเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็เสด็จกลับ และรับสั่งให้ตามนายสุมนมารการมาแล้ว ทรงเลื่อมใสในการกระทำของเขา ได้ตรัส ได้พระราชทานทรัพย์ เจ็ดอย่าง อย่างละแปด คือช้าง แปดม้าแปดทาสแปดทาสีแปดนาลีผู้ประดับด้วยเครื่อง อลังการ แปด บ้านสวยแปดกหปณะพันหนึ่งและเครื่องประดับ ชื่อว่ามหาปราสาทแก่นายสุมนมารการ หลังจากนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จไปยัง พระวิหาร พระอานนท์ได้ทูลถามพระองค์ว่า วิบากกรรม จะมีแก่นายสุมนมาลาการอย่างไร พระองค์จึงตรัสแก่พระอานนท์ว่า นายสุมนมาลาการสละชีวิตเพื่อบูชา ทำการบูชาดอกไม้อย่างนี้ จะไปสู่สุคติตลอดแสนกัลป์ ท่องเที่ยวอยู่ในเทวโลกและมนุษยโลก จักได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าทรงพระนามว่าสุมนะ แล้วจึง ได้ตรัส คาถา ในภารวัคธรรมบทว่าบุคคลทำกรรมใดแล้ว ไม่เดือดร้อนใจภายหลัง และมีปิติมีใจดีเสวยวิบากของกรรมใดกรรมนั้นแล ที่บุคคลทำแล้วเป็นความดีเป็นมงคลอันสูงสุด อันนี้มี เรื่องอุทาหรณ์ อยู่ว่า มีเรื่องนางปัญจปาปา อยู่เรื่องหนึ่ง ในกรุงพาราณสีนั้นมีลูกสาวคนขัดสน ทุกข์ยากอยู่คนหนึ่ง ได้ขยำดินเหนียว ทาฝาเรือนของตนอยู่ เพราะคนขัดสนได้ใช้ดินทำฝาเรือนและมีพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่ง เข้าไปยังพระนครนั้นเพื่อจะหาดินเหนียว เพื่อจะเอามา โบก เงื่อมผาของตน ที่พำนักอยู่นั้น แล้วก็ได้ยืนอยู่ในที่ไม่ไกล ธิดาของคนจนที่ขยำดินเหนียวอยู่นั้น เพื่อจะขอดินเหนียวนั่นเอง นางจึงโกรธพระปัจเจกพุทธเจ้า เป็นอย่างมาก ได้จ้องดูแล้วก็พูดขึ้นว่า ท่านสมณะ ท่านยังไม่ได้ดินเหนียวหรือ แล้วได้วางก้อนดินเหนียว ก้อนใหญ่ลงในบาตรของพระประเปพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นด้วยความโกรธ ต่อมานางได้จุติจากภพนั้นแล้วไปบังเกิดเป็นลูกสาวของคนขัดสนยากจนอีกคนหนึ่งในบ้านอันตั้งอยู่ใกล้ประตูทางทิศตะวันออกของกรุงพาราณสีนั้น อัตภาพของนางนั้น ผิดปกติไปหมด มือเท้าปากในตา และจมูกของนางขี้เหร่ผิดปกติไปหมด น่าเกลียดไม่น่าดูเลย เป็นเพราะนางโกรธแล้ว จ้องมองดูพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วจึงให้ก้อนดินเหนียว นั่นเอง ด้วยเหตุนี้ชนทั้งหลายจึงตั้งชื่อ นางว่าปัญจปาปา แปลว่า รูปชั่ว ห้าอย่าง แต่สรีระของนาง ได้ถึงพร้อมด้วยผัสสะ อันเป็นทิพย์ด้วยผลอันเกิดจากการถวายก้อนดินเหนียวนั่นเอง ได้มีพระราชากรุงพาราณสี ทรงพระนามว่าพระกะ ในราตรีคืนวันหนึ่ง พระองค์ปลอมเพศเสด็จ ตรวจพระนคร ไปยังที่แห่งหนึ่ง ฝ่ายนางปัญจปาปากำลังเล่นอยู่ กับด้วย เด็กหญิงชาวบ้าน เพลินอยู่ไม่ทันรู้ตัว จึงจับพระหัตถ์ของพระราชาเข้า ฝ่ายพระราชาเป็นดุจถูกผัสสะทิพย์ถูกต้องแล้ว ไม่อาจดำรงอยู่โดยสภาวะของพระองค์ได้ ทรงยินดีด้วยอำนาจกำหนัดในผัสสะ ของ นางนั้นอย่างแรงกล้า จึงตรัสถามว่าเธอเป็นธิดาของใคร นางจึงตอบว่าเป็นธิดาของคนที่อยู่ใกล้ประตูพระนคร และทรงตรัสถามถึงเรื่องที่นางมีสามีหรือยังไม่มี รู้ว่านางยังไม่มีสามีจึงตรัสต่อไปว่า ฉันจักเป็นสามีของเธอ และได้เธอไปขออนุญาต บิดามารดาของเธอ นางไปยังเรือนแล้วบอกเรื่องให้ บิดามารดาทราบ มารดาบิดาของนางก็อนุญาต ต่อมาได้ รับนางปัญจปาปามาอภิเษกสมรส ตั้งให้เป็นอัครมเหสี พระราชทานอิสริยยศแก่มารดาบิดาของนางปัญจปาปา ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ไม่ทรงเหลียว แลนางสนมอื่นเลย นางสนมเหล่าอื่นโกรธ พระนางปัญจปาปาต่างคอยหาความผิดอยู่ตลอดเวลา วันหนึ่งพระนางปัญจปาปาทรงเห็นนิมิตว่าพระนางจะต้องเป็นอัครมเหสีของพระราชาสองพระองค์ ในสุบินนิมิตของตน จึงได้กราบทูลเรื่องเห็นนิมิตในสุบินนั้นแก่พระราชา ทีนั้นพวกนางสนมเหล่าอื่นทราบเหตุแล้วจึงได้ให้สินบนแก่พวกทำนายสุบินนิมิต พวกทำนายสุบินนิมิตเมื่อทำนายลักษณะแล้วจึงกราบทูลแด่พระราชาว่า สุบินนิมิตของพระนางปัญจปาปานี้หมายถึงบุพนิมิตแห่งการ สวรรคตของพระองค์ และเป็นบุพนิมิตแห่งการนำมาซึ่งศึกสงครามกับพระราชาผู้เป็นศัตรูกัน พระราชาจึงได้ตรัสถามไปว่า เราควรจะทำอย่างไร พวกทำนายสุบินนิมิตจึงกราบทูลว่าถ้าจะปลงพระชนพระเทวีปัญจปาปาเสียก็ไม่ควร แต่ควรเชิญพระนางลงในเรือแล้วปล่อยไปเสียในแม่น้ำดังนั้นพระราชาจึงได้เชิญพระนางลงในเรือแล้วปล่อยไปในกลางคืนพร้อมกับพระกยาหารภูษา และเครื่องประดับครั้งนั้นมีพระราชาพระองค์หนึ่งพระนามว่าทีปาวาลิกะ ทรงเล่นน้ำอยู่ทางใต้ ได้ทอดพระเนตรเห็นนางปัญจปาปาใน เรือซึ่งลอยมาอยู่ จึงตรัสถามพระนางว่า เจ้าเหมือนปีศาจชื่ออะไร พระนางจึงกราบทูลเรื่องทั้งหมดและทรงพระนามว่าปัญจปาปา ขณะนั้นพระราชาทรงจับมือพระนางแล้ว และทรงยินดีด้วยอำนาจความกำหนัดในผัสสะ ของนางนั้น และได้รับพระนางปัญจปาปานั้นไว้เป็นอัครมเหสีไม่ทรงทำความสำคัญในนางสนมอื่น เลยตั้งแต่บัดนั้นครั้งนั้นพระเจ้าพระกะได้ทรงทราบเหตุนั้นแล้วทรงดำริว่า เราจักไม่ให้พระนางปัญจปาปาแก่พระราชาองค์อื่นเด็ดขาด จึงได้ทรงเสด็จทีกรีธาทัพยกไปตั้งค่ายอยู่ที่ท่าพรมแดนตรงกันข้ามของพระเจ้าทีปาวาริกะนั้น แล้วส่งราชสารไปว่า พระเจ้าทีปาวาริกะจะให้พระชายาหรือจะทำการยุทธฝ่ายพระเจ้าทีปาวาริกะก็ให้ ได้เตรียม การยุทธไว้เสร็จสรรพเหมือนกันฝ่ายพวกอมาตย์ของพระราชาทั้งสองจึงปรึกษากันว่าการที่พวกเราจะมาตายเพราะอาศัยสตรีคนเดียวนี้ไม่สมควรเลยพระเทวีนี้ ย่อมถึงแก่พระเจ้าพระกะเพราะพระองค์ทรงเป็นพระราชสวามีมาก่อนและย่อมถึงพระเจ้าทีปาวาริกะเพราะพระองค์ได้พระนางในเรือแล้วก็ได้ตกลงกัน ว่า ให้พระนางปัญจปาปาจงประทับอยู่ในพระราชมณเฑียรของพระราชาองค์ละหนึ่งสัปดาห์เปลี่ยนหมุนเวียนกันไป แล้วพวกอำมาตย์จึงได้กราบทูล แด่พระราชาทั้งสอง เมื่อตกลงกันเรียบร้อยแล้วและพระราชาทั้งสองก็สัญญากันยินยอมกัน พระราชาทั้งสองพระองค์นั้นเป็นผู้มี พระราชฤทัยยินดีจึงรับสั่งให้ สร้างพระนครทั้งสอง ที่ท่าพรมแดน เป็นที่ประทับ ฉะนั้นพระนางปัญจปาปานั้นจึงได้ครองความเป็นพระมเหสีของพระราชาทั้งสองพระองค์ตามสุบินนิมิตของพระนางพอจะสรุปได้ว่าบูชาบุคคลที่ควรบูชามีอยู่สามลักษณะสามประการด้วยกันหนึ่งปักไคหะได้แก่การยกย่อง สองสักการะ บูชาด้วยสิ่งของสามสัมมานะ ได้แก่การนับถือ ปักไคหะนั้นแปลว่ายกย่องได้แก่การเชิดชูเทิดทูนสนับสนุน เราเชิดชู เทิดทูนสนับสนุนใคร ก็หมายความว่าเราบูชาคนนั้น การที่เราจะ เลือกคนเป็นผู้แทนหรือเลือกเป็นหัวหน้า เลือกเป็น กรรมการก็ เป็นลักษณะหนึ่งของการบูชาเหมือนกันการที่เราสวดสรรเสริญ คุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรม คุณของพระอริยสงฆ์ในศาสนาของตน ก็เป็นการบูชาเหมือนกัน การบูชาอย่างนี้เป็นการบูชาแบบปักไคหะ คือบูชาด้วยการยกย่อง ส่วนการบูชาด้วยสักการะหมายถึงการบูชาภายนอก ได้แก่ธูปเทียนดอกไม้โคมไฟธงทิวและอื่นๆตามความนิยม การบูชาด้วยสิ่งของเหล่านี้ ก็เพื่อชักจูง โน้มน้าวจิตใจของเราให้เกิดปสาทะความเลื่อมใส ให้สดชื่นและมุ่งสู่ความดีงามของจิตใจ ส่วนสัมมานะแปลว่าการนับถืออันได้แก่ เคารพนับถือบูชานบน้อมคือความนับถือ เอาเป็นคติ เอาเป็นแบบอย่าง ตัวอย่าง ในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องดีงาม อยู่ในกรอบของคุณธรรม และวัฒนธรรมผลของการบูชาบุคคลที่ควรบูชาและสิ่งที่ควรบูชาเป็นเหตุให้เกิดสิริมงคลอันสูงสุดเพื่อเป็นการขับไล่สิ่งชั่วร้ายขับไล่เสนียดจันไรเพื่อป้องกัน การ หลงผิดเพื่ออบรมจิตให้ดีงามขึ้นเพื่อผลทางอภินิหารเกิดอานิสงส์การดำเนินชีวิตปราศจากอันตราย ประสบความเจริญงอกงามในชีวิตนั่นเองเพราะฉะนั้นบูชาบุคคลที่ควรบูชาจึงเป็นมงคลอันสูงสุดกับชีวิตประการหนึ่งได้บรรยาย มงคล ข้อที่ว่าบูชาบุคคลที่ควรบูชาก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอเจริญพร